อ่าสวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งทุกคนนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับครูแบงค์นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเรื่องของเทคนิคนะครับผมเทคนิคการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมเหมือนที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปในเวอร์ชั่นของเอ่อตามหนังสือเป๊ะๆเลยนะครับผมส่วนวันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเรื่องของเทคนิคนะครับผมอ่ะ อันนี้สมมติว่านี้เป็นโจทย์นะครับผมอ่ะเทคนิคของครูแบงค์จำง่ายๆเลยนะครับก็คือบนตั้ง ล่างหารนะครับผมอ่ะอย่างข้อนี้เศษสามส่วนห้าใช่ไหมครับอะไรที่อยู่ด้านบน ก็คือ สามใช่ไหมครับอุ้ยไม่อยากได้ปากกาสีม่วงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะครับผมเอาเป็นปากกาสีดำดีกว่า นะครับผม อ่ะอย่างตัวนี้อะไรอยู่ด้านบนนะครับผมก็คือเลขสามใช่ไหมบน เออนี่ก็เขียนไกลเกินนะครับผม วันนี้ครูแบงค์เป็นอะไรไม่รู้นะครับผมนะน่าจะมึนๆแล้วล่ะอ่านะครับผมเอาบนตั้งนะครับเอาสักประมาณตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวจะได้ไม่บังกล้องนะครับผมบนตั้ง เมื่อกี้ครูแบงค์บอกบนตั้งล่างหารใช่ไหมบนตั้งล่างหารนี่เอาแบบนี้เลย นะครับผม อ่าบนตั้งล่างหารเอาครูแล้วมันหารอย่างเงี้ยไม่ได้ทำยังไงนะครับผมเมื่อเราเกิดการที่มันหารกันไม่ได้แบบเนี้ยเกิดขึ้นนะครับผมให้ทำยังไงก็คือใส่จุดเติมศูนย์นะครับผมถ้าหารได้ก็หารหารไปก่อนนะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ว่าเราหารเลขกันแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช่ไหมในตอนป .สี่ ของเราเนี่ยเราก็จะทบไว้ให้เป็นเศษแต่ว่าในระดับชั้นมัธยมศึกษาเนี่ยเราจะไม่ทบเป็นเศษแล้วอะไรที่หารไม่ได้นะครับผมก็ใส่จุดเติมศูนย์อย่างเนี้ยห้าสามสามตั้งแล้วหารด้วยห้าห้าอะไรคูณอะไรแล้วจะได้สามมีไหมมันก็ไม่มีใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อหารไม่ได้ก็ใส่ ใส่จุดนะครับผมใส่จุด เติม ศูนย์นะครับผมนี่ใส่จุดเติมศูนย์แบบนี้เห็นไหมจากสามมันก็จะกลายเป็นสามสิบแล้ว นะครับผมห้าอะไรได้สามสิบ นะครับผมห้าหก สามสิบลบกันเหลือ ศูนย์นะครับผมเห็นไหมแบบนี้ แล้วเราก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย คำตอบของเราที่ได้มาก็จะกลายเป็น ศูนย์จุด หก นี่ไงเวลาตอบเราก็ เอาตรงนี้ นะครับผมเอาตรงนี้มาตอบนะครับผมก็คือ ศูนย์จุดหก นั่นเอง เนาะอ่ะเขา เหมือนจะเข้าใจแต่ก็ยังงงๆอยู่นิดนึงอ่ะมาดูดูดูอีกข้อนึงนะครับผมเพื่อเพิ่มความเข้าใจนะครับผมอ่ะเมื่อกี้เทคนิคครูแบงค์นะครับผมบนตั้งล่างหารนะครับผมบนคืออะไรบนคือ นี่ด้านบน ก็คือสี่สิบ หกหารด้วย ล่างนะครับล่างก็คือห้าอ่ะแบบนี้ อ่ะห้า ห้าอะไรได้สี่สิบสี่สิบหกมีไหมอ่ะมีนะครับผมมีแล้วก็ใกล้เคียง อาจจะไม่มีตรงๆนะอาจจะมีมีหรือใกล้เคียงนะครับผมอันนี้ก็จะมีมีตัวเลขที่ยังพอเอาห้าไปคูณแล้วจะได้สี่สิบหกอยู่นะครับก็คือห้าคูณกับเท่าไหร่เอ่ยตึงตึงตึงห้าเก้านะครับผมห้าเก้าสี่สิบ ห้านะครับผมลบกันเหลืออะไรเอ่ยลบกันเหลือหนึ่งอ่าถ้าเป็นตามป สี่ เนี่ยเราก็จะปัดให้เป็นเศษแต่ว่ามัธยมเราจะไม่ปัดอย่างนั้นครับผมอะไรที่มันหารไม่ได้ให้ใส่จุดนะครับผมใส่จุดไว้เลยใส่จุดเติมศูนย์นะครับผมแบบนี้ นะครับผมใส่จุดเติมศูนย์แบบนี้ปุ๊บเสร็จแล้วทีนี้ห้าอะไรได้สิบห้าสองเป็น สิบนั่นเองนะครับผมเมื่อกี้มันเป็นเศษหนึ่งพอเราใส่จุดไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสิบ เห็นไหมคำตอบของเราคืออะไร คำตอบของข้อนี้นะครับผมก็คือ เก้าจุดสอง นั่นเองนะครับผมง่ายไหม นะครับผมง่ายกว่าเอาใช้วิธีตามในหนังสือเยอะเลยนะครับผมก็คือเอาบนตั้งล่างหารนะครับผมแต่สำหรับบางข้อที่ บางคนบอกว่าเอ้ยครูทำตามในวิธีในหนังสือก็เร็วกว่าของวิธีครูแบงค์นะครับผมก็แล้วแต่นะครับผมเป็น รู้ไว้มีเครื่องมือความรู้เยอะๆไว้ใช้ในห้องสอบก็ยังดีกว่านะครับผมเหมือนเราไปสนามรบนะครับผมชาวบ้านเขามีมีดแต่เรามีมีดบวกปืนนะครับผมเรามีสองอย่างเราได้เปรียบกว่านะครับผมรู้ไว้ใช่ว่านะครับผมรู้ไว้เยอะๆก็ดีเหมือนกันอ่ะต่อมาอ่ะครูถ้ามันมีเครื่องหมายลบแบบนี้ทำยังไง ลืมให้เราลืมไปแล้วว่ามีเครื่องหมายลบนะครับเราโฟกัสแค่เศษส่วนเท่าพอนะครับผมอันนี้เราจะใช้เทคนิคครูแบงค์นะครับผมก็คือเอาบนตั้งนะครับผมแล้วก็ ล่างเอามาหารนะครับผม อ่า แบบนี้เสร็จปุ๊บอุ๊ยอะไรเอ่ยที่คูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วจะได้ จะได้อะไรเอ่ย แล้วจะได้สิบสองมีไหมไม่มีไม่มีก็ใส่จุด นะครับผมเติม ศูนย์นั่นเองนะครับผม คูณมันก็ยังหารไม่ได้อยู่ทำยังไงเนี่ยอะไรที่คูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบมีไหมไม่มีนะครับผมเพราะว่าตัวตั้งเนี่ยมันน้อยกว่าตัวหาร นะครับผมทำยังไงดี ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับเมื่อกี้เราใส่จุดเติมศูนย์ใช่ไหมเราจะไปใส่จุดเติมศูนย์อีกรอบ นี่อะไรที่ครูแบงค์บอกว่าอะไรที่หารไม่ได้ก็ใส่จุดอีกรอบนะครับแล้วก็เติมศูนย์ไปแค่นี้ก็หารได้แล้ว ไม่ใช่นะลูกเมื่อกี้เราใส่จุดไปแล้วเราก็ไม่ต้องใส่แล้วครับเราใส่รอบเดียวถ้าเกิดมันหารกันไม่ได้นะครับผมก็ให้ใส่ศูนย์เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมให้ใส่ศูนย์เข้ามาอีกตัวหนึ่งให้ใส่ศูนย์ เมื่อกี้เราใส่จุดเติมศูนย์ใช่ไหมถ้าเกิดมันหารไม่ได้อีกก็ใส่ศูนย์เติมศูนย์นะครับผม นี่อ่ะใส่ศูนย์เติมศูนย์ใส่ศูนย์ตัวนี้แล้วก็มาใส่ศูนย์ตัวนี้นะครับผมอันนี้มันก็จะกลายเป็นหนึ่งพันสองร้อยนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณอะไรน่าจะได้หนึ่งพันสองร้อยก็คือคูณกับ เก้านั่นเองนะครับผมได้เท่าไหร่เอ่ยได้หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยี่สิบห้านะครับผมลบ นะครับผมลบกันเหลือเท่าไหร่เอ่ย ลบกันเหลือตึงตึงตึง ลบกันเหลือเจ็ดสิบห้านั่นเองนะครับผมลบกันเหลือเจ็ดสิบห้า อ่ะครูแบบนี้มันก็ยังไม่ได้นะครับผม ทำยังไง ทำยังไงตึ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 งก็ใส่ศูนย์ไปนะครับผมทุกที่เนี่ยเวลาเราหานี้ใช่ไหมมันจะมีการดึงตัวเลขถัดไปลงมาด้วยนะครับผมในที่นี้ก็คือหมายว่าเขาจะมีส่วนศูนย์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 อยู่แล้วนะครับผมเวลาเราลบเลขกันเสร็จให้ใส่ให้ดึงศูนย์ลงมาคั่นไว้ตลอดนะครับผมในยกเว้นในกรณีที่ว่าเราใส่จุดเติมศูนย์ลงไปแล้วเนี่ย มันหารต่อไม่ได้นะตรงนั้นอ่ะเราก็ต้องใส่ศูนย์เติมศูนย์ข้างบนก่อนแต่ถ้ามันลบ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราดึงศูนย์ลงมาไว้ข้างล่างนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วในกรณีนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณอะไรจะได้เจ็ดร้อยห้าสิบก็คือคูณ หกนั่นเองนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณหกได้เท่าไหร่เอ่ยก็ได้เจ็ดร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับผมลบกันเหลือ ศูนย์นะครับผมอ่ะตรงนี้เราก็จะได้เป็นศูนย์จุด ศูนย์เก้า หกนะครับผมแล้วก็ใส่ลบไป เนาะเพราะว่าตรงนี้มันมีลบอยู่ข้างหน้านะครับผมอย่าลืมใส่ลบไปด้วยอืมอ่ะนะครับผมอ่ะมาทวนก่อนทวนในกรณี กรณีนี้ทุกคนครูคิดว่าเมื่อกี้ครูอธิบายเร็วทุกคนน่าจะงง นะครับผมอ่ะตอนแรกใช่ไหม อ่ะ ตอนแรกปุ๊บ อ่ะมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับผมเมื่อมันหารไม่ได้ หารไม่ได้ใช่ไหมครับครูแบงก์ก็ทำการใส่จุดเติม ศูนย์ นะครับผมใส่จุดเติมศูนย์ เนาะแต่เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเมื่อเราใส่จุดเติมศูนย์ไปแล้วเนี่ยรอบหนึ่งนะครับผมมันก็ยังหารกันไม่ได้เหมือนเดิมเนาะครูแบงค์ให้จำอย่างนี้ถ้าเกิดเราใส่จุดเติมศูนย์แล้วมันไม่ทำการในในรอบแรกนะครับผมมันไม่ทำการหารกันได้ เนาะ มันไม่ทำการหารกันได้เราก็ต้อง ใส่ศูนย์บนแล้วก็ศูนย์ล่างก็คือใส่ศูนย์เติมศูนย์อีกรอบนึงนั่นแหละ แทนการหรือเราจะใส่จุดเติมศูนย์ให้จำไปเลยว่าให้ใส่จุดเติมศูนย์ไปก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้จุดเราใส่ไปแล้วใช่ไหมเราก็จะไม่ใส่จุดละเราก็จะใส่เป็นศูนย์เติมศูนย์ไป นะครับผมอ่า เฉพาะกรณีที่ว่าเราใส่จุดเออเราใส่เราใส่ไปแล้วเนี่ยแต่มันหารไม่ได้นะครับผมให้ก็ให้ใส่ศูนย์เติมศูนย์ลงไปเมื่อใส่ศูนย์เติมศูนย์ไปเนี้ยปุ๊บมันหารกันได้เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่เอ่ยได้เก้าใช่ไหมครับได้หนึ่ง หนึ่งเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งหนึ่ง สองห้านะครับผมได้หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าเมื่อเราลบกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย จะได้เจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับทุกครั้งที่ลบกันเนี่ยเวลาเราลบปุ๊บในขั้นของเศษส่วนเนี่ยนะครับเราต้องทำการดึงตัวถัดไปเขาลงมาแต่ว่าตัวถัดไปเขาเนี่ยไม่มีนะครับผม ไม่มีเนี่ยไม่มีก็คืออะไรก็ไม่มีก็คือศูนย์นะครับผมให้เราทำการดึงลงมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับทุกครั้งที่เราลบลบกันเสร็จ นะแต่ถ้าเกิดเราลบลบวิธีปกติเออแต่ถ้าเราทำวิธีการหาปกติเนี่ยไม่ต้องดึงศูนย์ลงมานะใช้เฉพาะ หลังจากการที่เราทำใส่จุดเติมศูนย์ลงไปเนี่ยนะครับผมให้ดึงศูนย์อย่างเงี้ยลงมาเรื่อยๆ นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะได้เป็น หกนะครับผมได้เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ ลบกันเหลือศูนย์แต่ถ้าลบกันเหลือศูนย์แบบนี้แล้วก็คือ game over แล้วก็คือจบจบแล้วนะครับ ไม่ต้องทำเพิ่ม เนาะอ่ะถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยเคสตรงเนี้ยใครงงสามารถ โทรมานะครับผมให้ครูแบงค์สอนได้ตัวต่อตัวนะครับผมอาจจะมีข้อที่ทุกคนอาจจะแบบครูตรงเนี้ยมันเป็นทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับผมเพราะ อันนี้ค่อนข้างที่จะใหม่สำหรับพวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงค์ก็ลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับผมแบบฝึกหัดที่สองต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะครับผมในนี้ก็เหมือนเดิมมีการบ้านอยู่แต่ก็ไม่รู้เป็นข้อไหนไปหากันเอาเองนะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงค์ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย